มาทักมาหาดิฉันนะคะแม่ลูกไม่นอนเลยแม่ทำยังไงดีลูกไม่นอนเลยแบบหาวนอนมากกรีดร้องมากแม่แม่นี่จะเป็นประสาทอยู่แล้วนะคะถ้าหนักกว่านี้คือฉันจะต้องไปรักษาตัวเองแล้วค่ะแม่อะไรอย่างนี้นะคะเนาะอ่ะอันนี้นะคะคือภาวะที่เรียกว่าอาการ OvertiredBaby นะคะ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
การที่น้องเด็กเองนะคะเล่นเหนื่อยมากหรือแบบตื่นมาเล่นนานจนเกินไปนะคะเล่นจนไม่รู้ limit ของตัวเองนะคะตัวเองคือแบบไม่ยอมที่แบบนอนนะคะแล้วก็เลยมีอาการก็คือว่านอนยากนะคะไม่ยอมนอนนะคะหรือนอนไม่หลับนะคะอาการที่คุณแม่จะเห็นก็คือว่านี่เลยค่ะขยี้หูขยี้ตาดึงหูหาวนะคะเนาะตาจะปิดนะคะเนาะร้องไห้งอแงชนิดแบบร้องไม่หยุดเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมติดมือแม่มากไม่ยอมให้วางลงเลย อันนี้คืออาการ OvertiredBaby ก็คือว่าง่วงหนักมากแม่ฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วจงพาฉันไปหยุดสติอารมณ์ตัวเองและพาฉันนอนบัดเดี๋ยวนี้แต่อย่าปล่อยให้ถึงขั้นนี้เพราะถ้าถึงขั้นนี้นะคะลูกก็ไม่ไหวและคุณเองนะคะก็จะเสียสุขภาพจิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้อ่ะแล้วแม่ถ้าสมมติว่ามันเกิดอาการขึ้นมาทำอย่างไรเล่าก็คือจะต้องบอกคุณแม่แบบนี้ค่ะ ถ้าน้องมีอาการอย่างที่แม่โบเล่าไปนะคะคุณแม่จัดการแบบนี้คุณแม่ขออภัยนะคะพิมพ์ผิดปลอบนะไม่ใช่ปลอมนะคะโป๊ะไปหนึ่งอันนี้คือมุกป่ะไม่ใช่นะคะพิมพ์ผิดนะคะเนาะปลอบให้หยุดก่อนคุณแม่จะต้องปลอบลูกให้หยุดก่อนการที่คุณแม่นะคะจะปลอบลูกให้หยุดยกตัวอย่างเช่นอะไรถ้าเป็นน้องเด็กวัยทารกแรกเกิดนะคะสิ่งที่เขาชอบมากคือการที่ได้อยู่ในพื้นที่ที่อุ่นและ safe นะคะนั่นก็คือห่อตัวค่ะถ้าเป็นทารกแรกเกิดนะคะจนถึงประมาณ1เดือนถึง2เดือนคุณแม่สามารถที่จะแบบใส่ห่อตัวให้ลูกนะคะใส่ถุงมือถุงเท้าอะไรพวกนี้ให้ลูกได้ห่อตัวนะคะเพื่อให้ลูกรู้สึกว่าอบอุ่น safe และปลอดภัยหรือว่ากอดลูกไว้แน่นๆคุณแม่กอดลูกไว้แน่นๆแนบอกให้ลูกนะได้ยินเสียงหัวใจของคุณแม่เต้นดึบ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 นะคะเด็กเขาจะชอบมากเลยเวลาที่ได้ยินเสียงเหล่านี้มันจะทำให้เขารู้สึกว่าหยุดแล้วก็ยุติการร้องลงนะคะหรือไม่ก็คุณแม่นะคะเอาลูกดูดเต้าหรือว่าให้ลูกดูดนมนะคะก็จะคลายนะคะในส่วนของการที่น้องร้องเยอะมากลงได้นะคะหรือว่าดูดจุกนะคะถ้าอายุลูกของคุณแม่นะคะมากเกินกว่า1เดือนแล้วนะคะพี่ก็คือว่าปลอบโอให้หยุดก่อนแล้วค่อยพานอนโอเคไหมคุณอย่าเพิ่งไปบังคับให้เขานอนเพราะเขาแบบจะแบบทุรนทุรายมากๆแล้วเขาจะกรีดร้องหนักมากๆเพราะฉะนั้นถ้ามี OvertiredBaby นะคะเนาะจะต้องปลอบให้หยุดด้วยวิธีการต่างๆนะคะเนาะทีนี้แม่เราจะป้องกันไม่ให้ลูกเกิด OvertiredBaby อย่างไรเซตเวลาค่ะคุณแม่เซตเวลาเลยตื่นกินเล่นนอนนะคะให้เหมาะสมสำหรับวัยเพราะฉะนั้นคือ สไลด์ที่ผ่านมาในเรื่องของระยะเวลาการหลับการนอนคุณแม่นะคะเดี๋ยวแม่โบจะแปะสไลด์นี้ไว้ให้คุณแม่ก็คือสามารถที่จะปฏิบัติตามได้นะคะเป็นไกด์ในเรื่องของการที่คุณแม่จะได้ดูว่าเอ๊ะลูกจะต้องตื่นมาเล่นมากินมานอนประมาณกี่ชั่วโมงนะคะและที่สำคัญคือจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการนอนนะคะแม่โบพูดไปแล้วว่าสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการนอนน้องเด็กทารกนะคะจะแตกต่างน้องเด็กเด็กๆเนี่ย จะแตกต่างจากผู้ใหญ่เรา เขาอาจจะชอบอะไรที่เดิมๆ ซ้ำๆ กลิ่นเดิมๆ เสียงเดิมๆ ที่นอนเดิมๆ เสื้อผ้าเดิมๆ กิจวัตรเดิมๆ อะไรที่เดิมๆอะค่ะ มันจะหยุดเขาได้หมดเลย เพราะฉะนั้นคิดอะไรไม่ออกตั้งนะคะ ในส่วนของกิจวัตรประจำวันให้ลูกตั้งแต่วันนี้ แล้วก็ทำแบบเดิมวนไปวนไปวนไปแล้วก็วนไปนะคะเนาะ ลูกก็จะสามารถทำได้เอง โอเคไหมคะ ใครยังไม่ได้แชร์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะคุณ